ได้แล้วครับ
วันนี้มีคำคมอะไรมาฝากอีกไหมคะ
กาแฟก็เหมือนชีวิตนะครับ ถ้าขมไปนิดเติมหวานนิดหน่อยแล้วก็อร่อยเอง
โอ้ย อันนี้เป็นบาริสต้าหรือว่านักกวีคะเนี่ย
ก็แค่คนเสิร์ฟความสุขผ่านแก้วกาแฟนะครับ ใช่ฟ้าที่จะมาฝึกงานวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ร้านกาแฟก็เหมือนชีวิต ถ้าขมเกินไปเติมหวานนิดหน่อยก็อร่อยเอง ไม่ต้องเกรงร้านเราอ่ะไม่ใช่ร้านหรู แค่ทำให้ลูกค้ารู้สึกดีอ่ะก็พอแล้ว
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
พร้อมยัง เดี๋ยวพี่สอนพื้นฐานให้ก่อน การที่เราจะทำกาแฟอ่ะต้องใจเย็นๆนะ
ค่ะ
วันนี้เริ่มจากเมนูอเมริกาโน่ก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
เอ่ม ขอคาราเมลมาคิอาโต้ปั่นหวานน้อยจ้ะ เออ ไม่มีเหรอคะ
ขอโทษนะครับพอดีทางร้านเรายังไม่มีเมนูปั่นมีแต่เมนูลาเต้คาราเมลที่รสชาติใกล้เคียงกันลูกค้าลองชิมดูก่อนไหมครับ
โอเคค่ะงั้นเป็นลาเต้คาราเมลก็ได้
ครับ ไม่ต้องกังวลหรอกฟ้าถ้าชงน้ำมันขมไปอ่ะแค่เติมหวานนิดหน่อยเหมือนกับชีวิตได้แหละ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เอาเป็นเอสเปรสโซ่เย็นไม่เอาน้ำแข็งค่ะ แล้วก็เพิ่มช็อตด้วยนะคะ2ช็อต
อืม พี่อยากให้ฟ้าลองคิดเมนูใหม่ของตัวเองดู
ฟ้าเหรอคะ ไม่เอาหรอกค่ะ คิดไม่ออกแน่เลย
คิดไม่ออกหรือไม่กล้าลอง ลองทำดูก่อนไหม
งั้น ฟ้าขอทำฮันนี่โกโก้ลาเต้ได้ไหมคะ
จัดไปเลย คนก่อนนะ อร่อยมากเลย
จริงเหรอคะ
อืม แต่เหมือนจะขาดอะไรไป นิดนึงนะ
มันบางไปใช่ไหมคะ ฟ้าว่า น่าจะต้องเพิ่มช็อตกาแฟอีกหน่อย
ใช่ เห็นไหมล่ะ ฟ้าเริ่มจับทางได้แล้ว ตอนเนี้ยทางร้านเราจะใช้กาแฟอยู่2สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์แรกก็คืออาราบิก้าเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินแบบว่าไม่เข้มมาก มีรสชาติที่นุ่มแล้วก็หอม แต่ถ้าลูกค้าชอบกินกาแฟที่มีความเข้ม ทางเราจะแนะนำเป็นโรบัสต้านะครับ เพราะว่าโรบัสต้าจะมีคาเฟอีนที่สูงกว่าเลยทำให้กาแฟเนี่ยมีรสชาติที่เข้มกว่าครับ
นี่ฉันได้ยินมาว่าร้านเนี้ยอาจจะปิดนะ เพราะว่าหลังๆอ่ะลูกค้าเริ่มน้อยลง
จะว่าไปก็สงสารเจ้าของร้านเนาะดูเหมือนเขาจะรักที่นี่มากเลยอะ
ได้ยินข่าวลือของร้านกาแฟนี้หรือยังคะ เห็นว่าเจ้าของเครียดมาก ยอดขายตกลงไปเยอะเลย
ป้าน่ะเสียดายจริงๆ ถ้าร้านกาแฟปิดไป จะไปหากาแฟดีๆที่ไหนกินอีกล่ะ
นั่นสิคะป้า
พี่เป้เคยบอกว่าถ้ากาแฟมันขมไปก็ให้เติมหวาน ถ้าชีวิตเราขมไป เราก็เติมหวานเองได้ใช่ไหม
ก็อร่อยดีนะ แต่แปลกดี พี่ว่าพี่จะเอาเมนูนี้มาขายในร้าน
เมื่อมาที่คาเฟ่ ถ่ายรูปและเช็คอิน ยังได้รับเครื่องดื่มฟรีอีกหนึ่งแก้วเมนูใดก็ได้ด้วย
เอามัทฉะลาเต้หวานน้อยค่ะ
ส่วนของฉันเป็นอเมริกาโน่ส้มนะคะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวค่ะ
เราเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้ค่ะ
นั่งรอที่โต๊ะก่อนนะคะ
ค่ะ
ปิมแกเช็คอินยังอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
กาแฟค่ะ ฟ้าได้เรียนรู้หลายอย่างจากที่นี่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ฟ้าได้เรียนรู้วิธีการเติมหวานให้กับตัวเองค่ะ
พี่ดีใจด้วยนะ
แต่ ฟ้าอยากเติมหวานให้พี่ด้วย ฟ้าชอบพี่ค่ะ
อ้าว มาแล้วเหรอ
ค่ะ คิดถึงกาแฟฝีมือบาริสต้าส่วนตัว
คิดถึงกาแฟหรือคิดถึงคนชงกันแน่
แล้วแต่จะคิดเลยค่ะ พี่เป้รู้ตัวไหมคะ ว่าตอนที่พี่ตั้งใจชงกาแฟเนี่ย ดูมีเสน่ห์มากเลยนะ
ฟ้าไปจำคำพวกนี้มาจากไหนอ่ะ พี่ก็เขินเป็นนะ
ฟ้าพูดจริงๆนะคะ พี่ดูตั้งใจแล้วก็รักร้านนี้มาก ฟ้าอยากช่วยพี่ทำให้ร้านนี้อยู่ต่อไปนานๆ
ขอบคุณนะที่เข้ามาเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตพี่ ฟ้ารู้ไหมว่ากาแฟที่พี่กำลังจะชงเนี่ยเป็นกาแฟแก้วพิเศษกว่าปกตินะ
พิเศษยังไงอะคะ
พิเศษที่ชงให้คนสำคัญ ฟรีหนึ่งแก้ว
งั้นฟ้าจะมาทุกวันเลยค่ะ
รับอะไรดีครับ
อ๋อ เมนู Sweet Comfort Latte เนี่ยมันเป็นเมนูพิเศษยังไงเหรอคะ
เป็นลาเต้ที่ได้ความหวานจากน้ำผึ้งแล้วก็ความหอมจากคาราเมลค่ะ ได้รสชาติทั้งนุ่มนวลแล้วก็ปลอบโยนหัวใจ
งั้นเอามาสองแก้วเลยค่ะ
ได้เลยครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะว่าฟ้าฝึกงานครบแล้ว เวลาผ่านไปเร็วมากอะ
ฟ้าก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าเหมือนเพิ่งได้มาที่นี่เมื่อวานเอง
ฟ้าเคยคิดไหมว่าที่เรามาเจอกันอะเป็นเพราะอะไร
ก็เพราะว่าฟ้ามาฝึกงานไงคะ
ไม่ใช่สิพี่หมายถึงการที่คนเรามาเจอกันอะมันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่าง ฟ้ารู้ไหมตั้งแต่ฟ้าเข้ามาชีวิตพี่ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ถ้าร้านนี้ต้องปิดตัวลงพี่ก็คงต้องยอมแพ้อะ ก็พอมีฟ้าเข้ามาพี่ก็เลยอยากสู้ต่อ
พี่เป้ก็ทำให้ฟ้าเปลี่ยนเหมือนกันนะ จากฟ้าที่เป็นคนขี้อาย ไม่ค่อยกล้าคุยกับใคร พี่ทำให้ฟ้ากล้ามากขึ้น แล้วก็มั่นใจในตัวเอง
งั้นต่อไปนี้เรามาเป็นแรงผลักดันให้กันและกันดีไหม
ค่ะ ฟ้าจะเป็นแรงผลักดันให้พี่เอง
คิดเมนูใหม่ให้พี่ด้วยนะ